สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ กองบัญชาการกองทัพบกพลเอกธงชัยรอดย้อยเสนาธิการทหารบกเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกให้การต้อนรับพลโทโจเอล เจ บี วาเวล รองผู้บัญชาการกองกำลังทหารบกสหรัฐ ภาคพื้นแปซิฟิกในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการเพื่อเข้าร่วมพิธีปิดการฝึกร่วมผสม โดยการหารือระหว่างกันเสนาธิการทหารบกได้กล่าวถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพไทยและกองทัพสหรัฐที่มีความร่วมมือด้านการฝึกอย่างต่อเนื่องและแน่นแฟ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกร่วมผสมภายใต้รหัส Cobra Gold และการฝึกผสม หนุมานการเดียนซึ่งไทยในปีนี้ได้ดำเนินการฝึกในพื้นที่กองทัพภาคที่สองเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือในการพัฒนาขีดความสามารถและความพร้อมของกองทัพตลอดจนความก้าวหน้าในการบูรณาการเทคโนโลยีทางทหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบูรณาการระบบการต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ ด้านพลโทโจเอล เจ บี วาเวลรองผู้บัญชาการได้กล่าวถึงความสำคัญของภูมิภาคอินโดแปซิฟิกต่อสหรัฐ พร้อมเน้นย้ำว่าประเทศไทยเป็นพันธมิตรที่สำคัญยิ่งของสหรัฐและไม่ว่าทิศทางนโยบายทางการเมืองของสหรัฐจะเป็นอย่างไรความสัมพันธ์และความร่วมมือทางทหารระหว่างไทยสหรัฐจะยังคงดำเนินต่อไปอย่างมั่นคงนอกจากนี้สหรัฐยังมีความตั้งใจที่จะเสริมสร้างความมั่นคงและเสถียรภาพในภูมิภาคโดยพร้อมสนับสนุนให้กองทัพบกไทยมีความพร้อมในการรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านความร่วมมือด้านไซเบอร์ระบบอากาศยานไร้คนขับและมิติด้านอวกาศ นอกจากนี้ในโอกาสเยือนกองบัญชาการกองทัพบกพลโทโจเอล เจ บี วาเวลยังได้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติกองทัพบกพร้อมชื่นชมประวัติศาสตร์อันยาวนานและพัฒนาการของกองทัพบกไทยรวมถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพไทยและกองทัพสหรัฐที่เคยร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่ในหลายสมรภูมิและการฝึกร่วมกันในหลากหลายรหัสการฝึกซึ่งเป็นการตอกย้ำถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างกองทัพของทั้งสองประเทศอย่างต่อเนื่อง